กิจกรรมความเพียรห้าครั้งที่16รหัส38 1บทสวดธรรมจากกัปปะวัตนาสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัมยังพระควาพรานสิยังวิหรตจอิสิปเตนะมิคัทเยตัลโคพระควาปัจจวคีเยพิคุอามันเตสิเทวมเมพิคเวอันตาปะพะชิเตนะนสัสเสวิตตพาโยจายังกาเมสุตกามมสุขังลิกานุโยโคโหินโนคัมโปโปทุ ชาณิโกอนารุยโยอันนัทสันหิโตโยจายัง อัตตกิลมถานุโยโคทุกโคโอนะริโยอนัตถสังหโตเอเตเตพิกเวอุโปอ,อ,อันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากักขุกรณียานะการณีอุปัสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาพ,พิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากักขุกรณียานะการณีปัสยามะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอะยะเมวะอริโยอทังกิโกมะโคเสยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปาสยามะอภิญญายะสัมโพทายะนิพานายะสังวัตติ อิทางโขสัอีกทางโขปนะพิขเวทุกขังอริยสัจจังชาปิทุกขาชราปิทุกขามารณมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะโมโทมะนสุปยาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิฉังนะรัพติตมปิทุกขังสังคิเตนะประจุปทานนัขันทาทุกขาอีกทางโขปนะพิขเวทุกขะสมุทโย อริยสัจจังยาหังปัญหาโปโนภาวิพานันติราคาสหัตคตาตัดดตัดดา,นานที่นันทินีเสยยาเสยยาทีาทาทถังกามตัญหาภวะตัญหาวิภวะตัญหาอีทางโขปนะพิขเวทุกขะนิโรโธอริยสัจจังโยตสาเยวะตัญหายะอาเสส อเศสะวิราคะนิโรโทจาโคปฏินิรโขมุติอนาระโยอิทังโคปนะพิกเวทุกขะนิโรโทคาธานิปติปทาอริยสัจจงอะยะเมวะอริโยอัถังคิโกมะโคเสยยะทีถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาการมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทธปปิยานังุทธปปิปัญญา อุทัพปิทิวิชาวอุทัพปิทิอโลโกอุทัปฏทิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยยันติเมพิกเวปุปุเพอนุสตเตสุธรรมเมสุจ,จักขุงอุทัปฏทิญาณังอุทัพปิทิปัญญาอุทัพปิทิวิชาอุทัพปิทิอโลโกอุทัปิทิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมพิกเวุปุเพอนุสตเตสุธรรมเมสุจักขุง อุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทพปฏิวิชาอุทพปฏิอโลโกอุทปฏิอีทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวผุเอานุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญญาอุทพปฏิวิชาอุทพปฏิอโลโกูอุทพปฏิตังโขปนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิขเวภุเิอนุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทัปะฏิยานังอุทิั no. ทปะฏิปัย อริยะสัจจังปะหนันติเมพิกเวปุเพอานุสตเตสุทธเมสุจักขูทัปะทิยานังทัปปะทิปัญญาอุทัปะทิวิชาวุทัปะทิอโลโกุทัปะทิอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังติเมพิกเวปุเพอานุสตเตสุทธเมสุจักขูทัปะทิยานังทัปปะทิปัญญาุทัปะทิวิชาอุทัปฏะทิอโลโกุทัปะทิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจ ฉิกะตัปพันติเมพิกเวปุเพออนุสุเตสุธเมสุจจคุงทัฏฐปฏิยาณุทัฏปิปัญญาทัทฐปฏิวิชาทัฏปฏิอโลโกทัทปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตัปันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธเมสุจจคุงทัฏฐปฏิยาณุทัปฏิปัญญาทัฏปิวิชาทัทฐปฏิ อโลโก้ทปพิอิธังทุกขานิโรธคภามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิคเควปุเพออนุสตเตสุธรมเมสุจักคุงทปฏิยานะอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาวทัพบิอโลโก้ทปฏิตังโขปนิธังทุกขานิโรธคภามินีปฏิปทาอริยสัจจัง พาเวตพันติเมพิกเวปุเพออนุสเตสุธรรมเมสุจักหูทัพิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทปพิวิชาอุทัปฏิอโลโกทัพิตังโขปนิทังทุกขะนิโรโทขะธามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพอนุสเตสุธรเมสุจักหูุทัพฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัพิวิชาอุทัพปิอโลโกทัพิยาวิยววกีวัจจะเมพิขเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจนสุเอวัน ติปริวัตถังธวาทา,าการังยถาภูตังญาณทัศนังนัวิสุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสมาลเกสะพัมมะเกสัส,ส,สานะพัมมะนิยาปะชายะสเทวะมอะอนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยายสิงยะโตจโขโเมมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัสจเจสุเอวันติปริวัตถัง ทาวารทศาาการังยถาภูตังญานาทานาัศนังสุวิสุทธังอโหสีอัาอาทาหังพิขเวสเทวังเกโลเกสมาละเกสพมะเกสัตสมมะนพัมมะนิยาปชายสะสเทวะมานุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธินอภิสัมพุโทโธปัญจย,ยาสินยาณจัปณนะเมทัศนังอุทัปธิอกุปปาเม,มายุมติอะยะมันติมาชาตินัติาาตทานิ ปุนาพวติอิทมโวจักภควาอัตะมะนาปัญจวัคียาพิขุภควาโตภาสิอภินันทงอิมัตมินจะปณะเวย,ยากะระนัสมินพันยะมาเนอัสสันโตโกธัญสาวรราเรชังวีตามลังธรรมะจักขหองุทาปิธาาิยังกิจจิ สมุทะยะธรรมมังสพันตังนิโรธธรรมมันติประวัติเตภะควตาธรรมมักจักยภุมมาเทวาสัทธะมานุสาเวสุงเอตัมภะควาภารานาสียังสิปเตนะมิคาเทยอนุตร,รังธรรมมักจักกางประวัติตังอัปปติวัติยังสมนเนณวาพามัมนมเนณวา เทวนะวามเลนะวพัมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมันติภุมมานังเทวานังสัตทังสตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุสาเวสุงสตุมหาราชกานังเทวานังสัตทังสตวะตวาติงสาเทวาสัทธามนุสาเวสุงตวาติงสานังเทวานังสัตทังสตวายาวาเทวาสัทธามนุสาวสุงยามานังเทวานังสัตทังสตวาดุสิต ตาเทวาสัทธามนุสาเวสุนตุสิตานางเทวานางสัทธังสุตวานิมาณะตีเทวาสัทธามนุสาเวสุนมะีมาณะตีนางเทวานางสัทธังสุตวาปรนิมิตวะสวร์ตีเทวาสัทธามนุสาเวสุน,ะรนสสประนิมิตวะ สวันตีนางเทวานางสุตวาพัมมากายิกาเทวาสัพพา,านุสาเวส,สุงเอตมัมภะควะตาภารานสียังอิสิตเตนะมิคาเทยาน,นุตรังธรรมมสักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนะวาพัมมาเนนะวาเทเวนะวามาเลเนนะวาพัมมุนาวาเกนะจิตวาโลกัสมติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะ โมโหเตนะยาวะพัมมะโลโกสัพโออคุคันคัตจิอัญจะทัสสะพาสีโลกะทาตุสังปกตมปิสัมปกตมปิสัมปะเวทิอัปามานาอัปาโนจะโอลาโลโอภาโซโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัธโคภะวาอุทานังอุทานเนสิัญญาสิวัตโกโกทันโยอัญญาสิวัตโกโกทัน โยติอิติหิทังอายสมตโตโกทันยสะอัญญาโกทันโยเตวะนามังอโหสีติ